สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ลานเกษตร60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ขายของซึ่งเป็นบริเวณจัดโซนนิ่งนะครับ อันนี้เราก็ มาวิ่งได้แล้ว1รอบนะครับ เราก็จะเริ่มจากตรงนี้ ก็จะยาวไปนู่นนะครับยาวไปนู่น นะครับยาวไป จนถึงตรงนู้นนะครับยาวไปถึงตรงนู้นเลย ก็โค้งกลับมานะครับ ก็รอบ การเดินหรือวิ่งนะครับ1รอบก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลนะครับ ก็พื้นที่โดยรอบก็จะประมาณนี้ ซึ่งเป็น สถานที่ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนนะครับเดินเล่น ของเจ้าหน้าที่ มหาลัย ของนิสิตนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น ที่จัดโซนนิ่งนะให้มีการ ขายของแล้วก็ ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับที่นี่ ลานเกษตร60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ